อาจจะไม่ได้
ทดลองครับผ่านหน้านิดนึง
มีฝีมือในด้านศิลปะค่ะวัน
ไหนอยากให้ถอด
โอเคโอเคโอเคครับ <laughs>
นี้เราเลยตั้งใจ วันนี้เรามีการที่จะช่วยกัน
โอเคท่านโอเคเชิญสบายครับ
ถมสี นะคะให้เกิดเป็นสีสันต่างๆนะคะ
ผมก็หลอกไปเรื่อยนะ หลอกไปเรื่อยเลย
ตอนนี้ท่านรองผู้ว่านะคะก็คงทนถาวรต้องใช้สีในการลงเนี่ยเป็นจำนวนหลายรอบนะคะเราไม่มีการที่จะหวงเรื่องสีนะคะเรารู้หลักการอันนี้จึงจัดซื้อมาอย่างเพียงพอเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านลงไว้ในรอบแรกพรุ่งนี้ค่ะจะมีคน
นี่ เนี่ยนะ เออนั่นแหละ นั่นแหละ เออ นี่นี่ดูยายเขาทำแล้วทำได้ไหม
ยายเคยวาดอะไรมามั่งเนี่ย
เออนี่ นี่ นั่นแหละ เออ
<laughs> กิจกรรมฝาผนังนะคะซึ่งทางโรงเรียนเทศบาล 1บอกว่า
เอา ก่อนนะเอา
เพราะว่าช่วงเย็นๆนะคะจะมีผู้ที่มา
ฝีมือเลยป่ะเนี่ยนายก
นี่ผมได้ปก
การประสานมาจากทั้งผู้ใหญ่นะคะ
เหรอ
3.6 จะเป็นบอกว่าแล้วนะคะ 3.6 แทบจะไม่ drop ลงเลยตั้งแต่ต้นที่ทำเสร็จเพราะว่าท่านนายกสุภวัฒน์บอกว่า วันนี้พี่น้องนะคะนักข่าว